บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง เอ หนึ่ง อเสวนาจะพลานังปฏิตานันจะเสวนา ปูชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังสองปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังสามพาหุสจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังสี่มาตาปิตุอุปฐานังปุตตทารัสสะสังโฆอนาคูลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ห้าทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังหกอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังเจ็ดคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง แปดขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะสัทนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังเก้าตโปจะพรหมต จริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังสิบพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยสะนะกัมมติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังสิบเอ็ดเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมะปะราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนตปริตยังกินจิวิตังหิทวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัทชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธินาสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปสถาสัจจติจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทัตเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทามิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขินพิชาอวิรุณหิฉันทานิพันติถีรายถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สิบ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโผนะมาโรสหพมุนาชิตังอปะชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสาปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิตกสัมปทานเนนะมาตกะเหนะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะ ปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยานะ มา ภัพพรูปะตายะมา สมโนโนคารูยถาตุมตุเมเห อัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาทะยถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปะสัทธาอิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปัชชะ วิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยตุ อุปนิยเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปมายุง ชรุปนิตัสสะนสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกะคะมโน ปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปะมัปปะมายัง ชรุปนิตัสสะนสันติตานา เอตังพยังปนเนเปกะคะมโนโลกามิสังปะชเหสันติเปกะโข โยทะกายเยนะสังยะโม วาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ตังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรัคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโน สุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกัฏฐานะเมเก ทุติยังอาหุกตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะ อปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวะนานิจะอารามรุขะเจตยานิ มนุสาพยตชิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายาปัสสติ ทุกขังทุกขสมุป ปาทัง ทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะทิอัตถังคิกัง ทุกขูปสมะ คามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวะคะเมยะนัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตัมปะหีนันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อหัง อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนุปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะจักกะกิจจะมาตัปปังชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตะ มะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้บุคคลบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณะมรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นต่างเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสิรนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกา โหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวจะเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังวันมิสัพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทนาคาถา หันธมยังปฏิทนาคาถาปโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรปริหิงหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุปุชิตา สุดทิงกโรนเตถะ วิหารมันทะเลเถราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานาปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจะเต สัพเพปิทุขสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุ สมโขวะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสันธัมโม สัพเพปิธัมมจริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทนาคาถา หันธมยังปฏิทนาคาถาโยพนามเส ปุญญสิทธานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภคิโนหนตุ สตานันตาปะมานากา เปเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาติตาปิตาปิตาทโย สัตทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวา อันเย มัชฌตะเวริโน สตาติถันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวะเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปัจชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดไม่ย่อมไม่ทราบ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงอยู่อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ บทพระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า วัตถุมงคล และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร บวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงศักดิ์สิทธิ์ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ